DAC กับ AMP คืออะไร คุณจำเป็นต้องใช้มันไหม และมันเปลี่ยนเสียงเพลงของคุณตามที่โฆษณาได้กล่าวไว้หรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบ DAC กับ AMP อธิบายแบบง่ายที่สุด คุณรู้ไหมครับว่าไฟล์เพลงที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณในโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Spotify มันเป็นไฟล์ชนิดดิจิทัล ซึ่งไฟล์ดิจิทัลเนี่ยเป็นไฟล์ที่คอมพิวเตอร์สามารถอ่านได้นะครับ เพราะว่ามันเก็บข้อมูลในภาษาของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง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  ตามที่คุณเห็นเนี่ยครับและภาษาเนี่ยนะครับมันเรียกว่าภาษา binary นะครับไอ้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยคอมพิวเตอร์อ่านได้ แต่หูของเราเนี่ยรับฟังไม่ได้ มันก็เลยต้องมีการแปลไอ้ไฟล์เสียงดิจิทัลเนี่ยเป็นคลื่นเสียงที่คนเราสามารถฟังได้นะครับ และนั่นก็คือหน้าที่ของไอ้เจ้าตัว DAC หรือว่าชื่อเต็มก็คือ Digital to Analog Converter ตัว DAC นะครับจะนำไฟล์เสียงที่เป็นภาษา binary ภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาแปลให้เป็นคลื่นเสียงที่หูของเราสามารถรับฟังได้ ทีนี้มันก็มีอีกปัญหาหนึ่งก็คือ คลื่นเสียงที่แปลออกมาเนี่ยมันเสียงเบาไป เราก็เลยต้องการตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัว amp นั่นเองนะครับ หรือย่อมาจากคำเต็มก็คือ amplifier นะครับ เป็นตัวขยายคลื่นเสียงหรือภาษาคนก็คือทำให้คลื่นเสียงนั้นอ่ะมันดังพอที่เราจะได้ยินได้ แล้วตอนนี้คุณก็อาจจะสงสัยว่าคุณไม่ได้ซื้อ DAC กับ AMP มาใช้กับโทรศัพท์นี่ ไม่ได้ซื้อ DAC กับ AMP มาใช้กับคอมพิวเตอร์หรือกับทีวีนี่ทำไมเสียงเพลงยังเล่นแล้วคุณยังได้ยินมันได้อยู่ เหตุผลก็คือว่าในทุกเครื่องที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นทีวีคอมพิวเตอร์โทรศัพท์นะครับ มันมี DAC กับ AMP อยู่ข้างในมันอยู่แล้ว ทีนี้คุณภาพของไอ้พวก DAC กับ AMP ที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์กับอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่ในทีวีของคุณเนี่ยจะดีหรือไม่ดีนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าทุกเครื่องที่ผมเพิ่งกล่าวมี DAC กับ AMP อยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่งั้นมันจะเล่นไฟล์เสียงไม่ได้เลย แล้วพูดถึงเรื่องคุณภาพนะครับ แล้วก็มาคำถามที่ สอง ก็คืออะไรที่ทำให้คุณภาพของ DAC กับ AMP มันดีหรือไม่ดี ปัจจัยที่ Impact คุณภาพของเสียงหูฟังของคุณนะครับ จาก DAC กับ AMP เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็มีเล็กน้อยอยู่หลาย ๆ อย่างนะครับ แต่สิ่งที่มี Impact สูงที่สุดนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า output impedance output impedance หรือ C out หรือภาษาไทยง่าย ๆ ก็คือแรงต้านนะครับ จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนเสียงของหูฟังของคุณมากที่สุด และตัว output impedance หรือว่าแรงต้านเนี่ยมันมาจากไหนนะครับคำตอบก็คือมันมาได้จากทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ระหว่างไฟล์เสียงกับหูฟังของคุณนะครับ DAC amp Cable หรืออะไรต่างๆนะครับที่คุณเสียบระหว่างเครื่องเล่นของคุณกับหูฟังของคุณนะครับสามารถเพิ่มตัว output impedance ได้หมดเลย ซึ่งถ้าคุณมี output impedance ที่สูงนะครับผม เสียงที่ออกมาจากหูฟังของคุณก็จะเบาลงนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้ามันเบาลงทุกย่านเสียงเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหา เสียงของหูฟังของคุณก็ไม่เปลี่ยน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแรงต้านตรงนี้ไอ้ output impedance น่ะมันไปลดเสียงของแต่ละย่านเสียง ไม่เท่ากันนั่นเอง ยกตัวอย่างหูฟังตัวหนึ่งนะครับนั่นคือตัว Truthear Zero Red นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ที่เพิ่มแรงต้าน สิบ โอห์ม และพอเราได้วัดเสียงตัว Truthear Zero Red ด้วยตัว สิบ โอห์มอะแดปเตอร์นะครับ คุณจะเห็นเลยว่าเสียงของ Truthear Zero Red เนี่ยเบสเนี่ยมันดูเหมือนมันจะเยอะขึ้น แต่ในความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ตัว สิบ โอห์มเนี่ยมันไปลดระดับเสียงของย่านสูงมากกว่าลดระดับเสียงของย่านเบสนั่นเองทำให้เสียงเบสนะครับมันฟังดูเหมือนว่ามันเด่นขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวเรามาวัดหูฟังตัวอื่นด้วย สิบ โอห์มอะแดปเตอร์ด้วยดีกว่าว่าเสียงของหูฟังตัวอื่นเนี่ยจะเปลี่ยนไปทางไหนบ้าง ตัวอย่างแรกเลยนะครับก็คือตัว Moondrop Variations นะครับคุณเห็นได้เลยว่าพอเราใช้ สิบ โอห์มอะแดปเตอร์เนี่ยเสียงเบสของ Variation น่ะมันเด่นขึ้น แต่ว่าเสียงย่านสูงของ Variation ก็เด่นน้อยลง ซึ่งไม่ใช่สิ่งเดียวกันกับที่เกิดขึ้นกับ Red นะครับ ตัว Red เนี่ยแค่เบสมันเด่นขึ้นเฉยๆ เสียงย่านสูงเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนเลย ตัวอย่างที่สองนะครับเป็นหูฟังของผมเองที่ผมทำ collab กับยี่ห้อ Dunu นะครับผมคือตัว Dunu DaVinci นะครับ คุณเห็นได้ชัดเลยว่าพอเราใช้ สิบ โอห์ม อะแดปเตอร์เนี่ยเสียงที่เด่นขึ้นก็คือทั้งเบสแล้วก็ทั้งย่านสูงนะครับ คือ สาม ตัวอย่างเนี่ยตัว Red ตัว Variation และตัว DaVinci เนี่ยใช้ สิบ โอห์ม อะแดปเตอร์เดียวกันนะครับ มีแรงต้านจากไฟล์เพลงถึงหูฟังเนี่ย สิบ โอห์มเท่ากันนะครับ แต่เสียงเปลี่ยนไปไม่เหมือนกันเลย DAC Amp กับ Cable ที่ดีนะครับ ควรมีค่า output impedance หรือว่า C out ที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้นะครับ ทางที่ดีคือน้อยกว่า หนึ่ง โอห์ม เพราะถ้ามันสูงนะครับ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเสียงของหูฟังของคุณได้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือ มันจะเปลี่ยนแปลงเสียงหูฟังของแต่ละตัวไม่เหมือนกัน และคุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันจะเปลี่ยนเสียงของหูฟังของคุณไปในทางที่ดี หรือในทางที่ไม่ดี คุณจะชอบหรือคุณจะไม่ชอบนะครับ ทางที่ดีคือ DAC กับ Amp กับ Cable เนี่ยต้องไม่เปลี่ยนเสียงของหูฟังของคุณ แสดงว่ามันต้องมีค่า output impedance หรือแรงต้านที่ต่ำที่สุดนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกแนะนำว่าให้ต่ำกว่า หนึ่ง โอห์ม ซึ่งก่อนที่คุณจะซื้อ DAC Amp หรือ Cable นะครับ คุณต้องดูก่อนว่าไอ้สินค้าตัวนั้นน่ะมันมีระบุค่า C out หรือ output impedance ไหม ซึ่งบางยี่ห้อก็จะมีนะครับ บางยี่ห้อก็จะไม่มี แต่ตัวถูกๆที่มี output impedance ต่ำกว่า หนึ่ง โอห์มก็มีนะครับ นั่นก็คือตัว Apple Dongle นั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นเรื่องคุณภาพของเสียงนะครับ ไอ้ตัว Apple Dongle เนี่ยถือว่าดีแล้วแล้วก็พอแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีเหตุผลที่ดีเหมือนกันว่าทำไมคนบางคนต้องซื้อตัวที่แพงกว่าตัว Apple Dongle นะครับ นั่นก็คือแรงขับนั่นเองนะครับ Apple Dongle เนี่ยอาจจะมีแรงขับที่ไม่เพียงพอสำหรับหูฟังบางตัวหรือหูฟังบางชนิดนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าหูฟัง in ear นะครับ ถ้าคุณใช้ in ear เนี่ย Apple Dongle ส่วนใหญ่เลยคือพอนะครับ มันจะมี in ear บางตัวเท่านั้นน่ะที่ Apple Dongle ขับไม่ได้นะครับ และถ้าถามผมว่าจะรู้ได้ไงว่าหูฟังของคุณเนี่ยโดนขับเคลื่อนได้เพียงพอแล้วคำตอบง่ายๆเลยนะครับก็คือเสียงมันดังพอนั่นเอง แล้วถ้าเป็นเคเบิลล่ะ ต้องซื้อเคเบิลตัวไหน ต้องซื้อราคาแพงมากไหม ถ้าอยากได้ output impedance หรือแรงต้านที่ต่ำคำตอบก็คือ ตัวที่ถูกมากๆ แรงต้านก็ต่ำได้ครับผม ยกตัวอย่างเช่น ยี่ห้อ Xinhs หรือ Shin ผมพูดชื่อยี่ห้อไม่ถูกนะครับผม มันมีบางตัวจากยี่ห้อนี้หลายๆ ตัวเลยด้วยซ้ำที่มีค่า output impedance ต่ำกว่า หนึ่ง โอห์มนะครับ และยี่ห้อนี้ราคาถูกมากเลย ประมาณพันต้นๆ หรือต่ำกว่า ห้าร้อย ก็ยังมี สุดท้ายแล้วผมขอมาสรุปวิดีโอด้วยการตอบไอ้สองคำถามที่ตั้งไว้ตอนต้นของวิดีโอแล้วกันนะครับคำถามแรกก็คือ คุณต้องการใช้ DAC กับ AMP ไหมคำตอบก็คือถ้าคุณตอนนี้กำลังเสียบหูฟังตรงกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณอยู่ หรือว่าตรงกับโทรศัพท์ของคุณอยู่เนี่ยผมแนะนำให้อย่างน้อยซื้อ DAC Amp อย่าง Apple Dongle ตัวถูกๆเนี่ยมาใช้แทนเหตุผลก็เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าไอ้ตัว motherboard ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์และ motherboard ที่อยู่ในโทรศัพท์เนี่ยมันมีตัว output impedance เนี่ยสูงขนาดไหนนะครับคำถามที่ สอง DAC Amp กับ Cable สามารถเปลี่ยนเสียงหูฟังของคุณตามที่เขาโฆษณาไว้ได้ไหมนะครับ คุณอาจจะเคยได้ยินว่า DAC กับ Amp ตัวนี้จะให้เสียงที่อุ่นนะครับ DAC กับ Amp ตัวนี้จะให้เสียงที่สว่างหรือโล่งขึ้นมานะครับ เรื่องพวกนี้จริงหรือไม่จริงนะครับคำตอบก็คือ DAC กับ Amp กับ Cable เปลี่ยนเสียงหูฟังของคุณได้ แต่คงไม่ตามโฆษณา เพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือมันเปลี่ยนเสียงหูฟังแต่ละตัวไม่เหมือนกัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับ พวก DAC Amp กับ Cable เนี่ย ถ้าคุณซื้อจากยี่ห้อที่พวกเราหลาย ๆ คนรู้จักกันนะครับ อย่าง Moondrop FiiO Topping อะไรก็แล้วแต่นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วจะมี output impedance ที่ต่ำนะครับ แสดงว่าอุปกรณ์พวกนั้นน่ะ มันไม่เกิดการเปลี่ยนเสียงของหูฟังของคุณอยู่แล้วนะครับ ที่เขาโฆษณามาเนี่ยก็เลยเป็นไปได้น้อยมากที่มันจะจริง วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอ DAC Amp กับ Cable นะครับ จริง ๆ มันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ลงลึกอีกเพียบเลยนะครับ แต่ว่าไว้วิดีโอในอนาคต และถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถถามผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกคำถามเลย และถ้าคุณอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องเสียงดีๆ แบบนี้อีกนะครับ หรือว่าคุณเป็นคนที่รักคุณภาพของเสียงเป็นหลักนะครับ อย่าลืมกดติดตามได้เลย เพราะช่องนี้เราคุยถึงแค่เรื่องนี้จริงๆ Peace out บ๊ายบาย.